การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี
โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขต1ตั้งอยู่เลขที่ 1 ถนนพรพิบูลอุทิศ ตำบลอุทัยใหม่ อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี ก่อตั้งขึ้นจากการรวมโรงเรียนเข้าด้วยกัน คือ โรงเรียนอนุบาลอุทัยธานี กับโรงเรียนเมืองอุทัยธานี ตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ โดยเปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2528 มีพื้นที่ 12 ไร่ 1 งาน 14 ตารางวา โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด และพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนก้าวเข้าสู่การเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School มุ่งเน้นการบริหารด้วยระบบการบริหารจัดการคุณภาพ เพื่อนำสู่อัตลักษณ์สถานศึกษาที่ว่า จัดการศึกษาได้มาตรฐาน สืบสานวัฒนธรรม ภายใต้การบริหารงานของนายสมเกียรติมาแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมทั้งคณะครูและบุคลากร ประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน 56 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 22 คน ครูชาวต่างชาติจำนวน 14 คน และบุคลากรอื่นๆจำนวน 29 คน รวมครูและบุคลากรทั้งสิ้น 124 คน การจัดการเรียนการสอนแบ่งเป็น 2 แผนการเรียน ได้แก่ ห้องเรียนปกติ และห้องเรียนพิเศษ ตามโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ Mini English Program จัดการศึกษา 2 ระดับได้แก่ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน 302 คน มีห้องเรียน 12 ห้องเรียน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 1,124 คน มีห้องเรียน 37 ห้องเรียน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,426 คน รวม 49 ห้องเรียน โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี เป็นโรงเรียนชั้นนำระดับภาค เตรียมความพร้อมสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตราประจำโรงเรียน เป็นสัญลักษณ์ดอกบัวสีชมพู ล้อมรอบด้วยอักษรออ่าง ซึ่งหมายถึงโรงเรียนที่จะช่วยอุ้มชูดูแลนักเรียนให้ก้าวหน้าต่อไป สีประจำโรงเรียนได้แก่สีฟ้าขาว คำขวัญของโรงเรียน เรียนเด่น สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่จริยธรรม อักษรย่อของโรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี คือ อมน ปรัชญาของโรงเรียน วิเรเยนะทุกขมเจติ แปลว่า คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร โดยมีเป้าหมายการจัดการศึกษาดังนี้ 1. นักเรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพทุกด้านอย่างหลากหลาย 2. ครูได้รับการพัฒนาสมรรถนะปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ 3. โรงเรียนบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพได้มาตรฐานสากล 4. ผู้มีส่วนร่วมมีความพึงพอใจในการจัดการศึกษา มีการจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบการบริหารงาน ABM UTT Model ดังนี้ A. Attitude คือการมีเจตคติที่ดีต่อองค์กร B. Behavior คือการปฏิบัติตนที่เป็นแบบอย่างที่ดี M. Motivation คือการสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน U. Union คือการมีส่วนร่วมความปรองดอง T. Trust คือความไว้ใจรับผิดชอบ T. Technology คือการใช้เทคโนโลยีในการทำงาน มี 6 ขั้นตอนการทำงานดังนี้ 1. วิเคราะห์องค์กร 2. สร้างความตระหนักกับเป้าหมาย 3. วางแผนงานอย่างเป็นระบบ 4. การมีส่วนร่วมในการทำงานของทุกฝ่าย 5. กำกับติดตามประเมินผล 6. ชื่นชมผลสำเร็จร่วมกัน ส่งผลต่อคุณภาพสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู ผู้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และที่สำคัญที่สุดคือคุณภาพนักเรียน ซึ่งเป็นหัวใจของการจัดการศึกษาโรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี นำวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย กลยุทธ์ นำสู่การบริหารงาน 4 ฝ่าย ดังนี้ งานวิชาการ เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน หลักสูตรมีความทันสมัยเหมาะสมกับเหตุการณ์ สนับสนุนการใช้สื่ออุปกรณ์ของครู บูรณาการในกิจกรรม พร้อมลงมือปฏิบัติ เช่น ค่ายวิชาการ ค่าย English Camp ค่ายธรรมศึกษา ค่ายคุณธรรมจริยธรรม และส่งเสริมความเป็นเลิศ ตามศักยภาพของนักเรียน ทั้งดนตรีไทย ดนตรีสากล นาฏศิลป์ กีฬา ศิลปะ ภาษา กระบวนการคิดแก้ไขปัญหา คิดเชิงสร้างสรรค์ในกิจกรรม IS งานบุคคล ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีจิตวิญญาณของความเป็นครู มีคุณธรรมจริยธรรม และมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ พร้อมทั้งก้าวหน้าในอาชีพ และมั่นคงในหน้าที่การงาน งานบริหารงบประมาณ โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อกำหนดการวางแผนการใช้งบประมาณบริหารงาน 4 ฝ่าย จัดระบบการเงิน การบัญชี และพัสดุ การดำเนินการควบคุมการใช้งบประมาณ สรุปรายงานผลการบริหารงบประมาณ และการตรวจสอบภายในได้อย่างเป็นระบบ มีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศงานด้านงบประมาณรวมถึง การขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติ โดยยึดหลักความถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่กำหนด มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ให้เกิดประสิทธิผลและมีประสิทธิภาพสูงสุด งานบริหารทั่วไป เป็นภารกิจหนึ่งของโรงเรียน ในการสนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติงานของโรงเรียน ให้บรรลุตามนโยบายและมาตรฐานการศึกษาที่โรงเรียนกำหนดขึ้น ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เช่น การดำเนินงานธุรการ การจัดทำสำมะโนผู้เรียน และการรับนักเรียน งานเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประสานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษากับเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานราชการอื่น งานเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา เพื่อเป็นการจัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร รวมถึงการดูแลอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ส่งเสริมงานกิจการนักเรียน ประชาสัมพันธ์งานการศึกษาให้เป็นที่ประจักษ์จากการขับเคลื่อนกลยุทธ์ของสถานศึกษา พร้อมทั้งการมีส่วนร่วม มุ่งมั่น ทุ่มเทของผู้บริหาร ครูและบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและหน่วยงานสนับสนุน ทำให้โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี บริหารจัดการศึกษาจนประสบความสำเร็จ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่ยอมรับของสาธารณชน ดังนี้ ด้านนักเรียน ผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตปีการศึกษา 2565 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา และนักเรียนได้รับคะแนนโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์เต็ม 100 คะแนน 2 คน ได้แก่ 1. เด็กชายกิติภูมิไพบูลย์วุฒิโชค 2. เด็กชายธนพลไผ่เทศ วิชาภาษาอังกฤษเต็ม 100 คะแนน 3 คน ได้แก่ 1. เด็กชายกิติภูมิไพบูลย์วุฒิโชค 2. เด็กชายพิทยุทธติ๊บกันเงิน 3. เด็กหญิงอนิชานนท์พุทธิกร พร้อมทั้งมีนักเรียนที่ได้คะแนน 90 ขึ้นไปจำนวน 35 คน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับประเทศ ทั้งด้านการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่อง การสอบแข่งขันยอดปัญญา วิชาการโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา 2565 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทั้ง 180 คน รางวัลจากการเข้าร่วม การแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคกลางและภาคตะวันออก รางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม Mix Media ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 และรางวัลระดับเหรียญทองอีก 12 รายการ รางวัลระดับเหรียญเงิน 6 รายการ และรางวัลระดับเหรียญทองแดง 3 รายการ รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี 2566 เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ได้แก่เด็กหญิงพิรมนแก้วการวิเศษ และเด็กหญิงเพ็ญพิชชาชำนิเขตกิจ รางวัลเด็กดีเด่น จากสมาคมสภาสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้แก่เด็กหญิงพิรมนแก้วการวิเศษ การแข่งขัน MEP Open House 2022 เขตภาคเหนือ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมแข่งขันสะกดคำภาษาอังกฤษ Spelling Bee ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ประเภทเดี่ยว ได้แก่ เด็กหญิงรมธีราชูศักดิ์ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันร้องเพลง Singing Contest ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ประเภทเดี่ยว เด็กหญิงกันฤทัยเต่ามี และรางวัลระดับเหรียญทองอีก 6 รายการ รางวัลระดับเหรียญเงิน 2 รายการ และรางวัลเหรียญทองแดงอีก 1 รายการ การทดสอบความสามารถภาษาอังกฤษ Oxford Placement Test ในระดับ A1 ขึ้นไป ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงถึง80%ของจำนวนผู้เข้าสอบ สุดท้าย การเข้าศึกษาต่อของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเป็นความคาดหวังของผู้ปกครองและทางโรงเรียน ดังนี้ เด็กชายปรเมศชุมพล สอบได้ลำดับที่ 1 ห้องพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โรงเรียนอุทัยวิทยาคม เด็กชายธานินโตสัจจา สอบได้ลำดับที่ 1 ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program โรงเรียนอุทัยวิทยาคม เด็กชายพชาธกรนาคสวัสดิ์ สอบได้ลำดับที่ 1 ห้องเรียนพิเศษดนตรี โรงเรียนอุทัยวิทยาคม เด็กชายกิติภูมิไพบูลย์วุฒิโชค สอบได้ลำดับที่ 1 ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โรงเรียนหนองฉางวิทยา และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้เข้าศึกษาต่อโรงเรียนชั้นนำทั้งในกรุงเทพมหานคร นครสวรรค์ ลพบุรี พิษณุโลก และในอุทัยธานีทั้ง 160 คน คิดเป็น100% ซึ่งทุกรางวัลเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนเป็นอย่างยิ่ง ด้านครู ครูผู้ฝึกสอน รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 รางวัลครูดีในดวงใจ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2565 รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ด้านผู้บริหาร ผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น จากสภาผู้ปกครองแห่งประเทศไทย ด้านสถานศึกษา รางวัลแห่งคุณภาพของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA รางวัล IQA Award ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี 2563 และปี 2564 รางวัลเสมาปปสผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ ประจำปี 2565 รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ประจำปี 2565 โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานสนับสนุน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนทำให้โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี บริหารจัดการศึกษาจนประสบความสำเร็จ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่ยอมรับของสาธารณชน สมดังเอกลักษณ์สถานศึกษาที่ว่า เด็กอุทัยสูงค่า มีปัญญา คู่ความดี